สวัสดีค่ะ มาเจอกับครูนูอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวครูนูขอปรับกล้องแป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพาทุกคนชมธรรมชาติอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะมาในหัวข้อดีๆนะคะ คือ เปลี่ยนที่ตัวเราก่อนนะคะ อ่า วันนี้เนาะเดี๋ยวครูนูแป๊บนึงนะคะ บรรยากาศก็ กำลังดีนะคะ ทุกคนจะได้เดินชมชมธรรมชาติไปกับคุณนูนะคะ วันนี้หลายๆคนนะคะที่กำลังที่จะมุ่งมั่นทำความฝันของตัวเอง ซึ่งครูนูเองก็เป็นคนคนนั้นนะคะ และมีความรู้สึกว่าครูนูจะพาทุกคนเดินนะคะ เหมือนกับว่าเดินออกกำลังกายนะคะ ครูนูเชื่อค่ะว่าหลายคนวันนี้ถ้าเราอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม สวัสดีค่ะคุณนุ้ย ขอบคุณมากเลยนะคะ รับเลยค่ะคำชม คุณนูเก่ง คุณนุ้ยก็เก่งทุกคนมีความเก่งเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ วันนี้มาชมธรรมชาติกับคุณนูเช่นกันนะคะ ครูนูเดินไปด้วยพูดไปด้วย ตาลายไหมคะคุณนุ้ย <laughs> วันนี้นะคะ ถ้าใครหลายๆคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต เรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นตัวเราเองเป็นตัวกำหนดทุกอย่างใช่ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะคุณนุ้ย ถ้าเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบด้านนะคะ อย่างเช่นการที่เราอยากจะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมนะคะ มันทำให้เราหลายๆคนเข้าใจผิดค่ะว่า วันนี้ฉันอยากที่จะประสบความสำเร็จ ฉันจะต้องเปลี่ยนแปลงคนรอบข้างด้วยนะคะ หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆมากมายใช่ไหมคะ แต่รู้หรือเปล่าถ้าเรา ควรที่จะเปลี่ยนสิ่งสำคัญคือเราควรจะเปลี่ยนตัวเองใช่ไหมคะ ตาลายไหมคะ หรือว่าหยุดเดิน ขอบคุณค่ะคุณนุ้ย หยุดเดินดีไหม <laughs> ฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้ครูนูเป็นคนหนึ่งค่ะที่มีความรู้สึกว่าการที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง แต่คนในครอบครัวของเราหรือว่าคนรอบข้างอาจจะเป็นเพื่อนของเราหรือว่าคนที่ทำงานด้วยกัน เวลาที่เราคิดอยากจะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นด้วยนั้น มันทำให้เรากลายเป็นคนที่ คิดมากไปเลยใช่ไหมคะ เคยเป็นกันไหมคะ คุณนุ้ยเคยมีความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้ว อยากจะเปลี่ยนคนอื่นไปด้วยไหมคะ ถ้าวันนี้เราเองเป็นคนหนึ่งอยากที่จะเปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะ โค้ชตาใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนู เดี๋ยวครูนูไปตามย้อนหลังให้ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณที่มาส่งพลังใจให้กับครูนู ครูนูเป็นคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ธรรมชาติก็เลยอยากจะนำธรรมชาติดีๆมาฝากนะคะ ครูนูเปลี่ยนแปลงตัวของครูนูนะคะ แล้วก็ เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนอกจากว่าการที่เราเปลี่ยนแค่พลังงานในตัวเราพลังงานรอบๆด้านของเรานะคะ ถึงแม้วันนี้การที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้น เราอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วคนรอบข้างของเรานั้น เขาอาจจะไม่เคยเห็นด้วยกับเราเลย เพราะว่าวันนี้ผลลัพธ์ของเราอาจจะยังไม่ยิ่งใหญ่ ยังไม่สำเร็จเป็นคนระดับโลกอะไรแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าณตอนเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวของเราให้กลายเป็นคนสำคัญระดับโลกของเรานะคะ ก็คืออย่างเช่นเมื่อก่อน ขอบคุณมากนะคะ คุณนุ้ยวิวสวยเนาะอ่า การที่เราจะเปลี่ยนแปลงคนอื่นไปด้วยนั้นนะคะ มันจะกลายเป็นว่าทำให้เราเองเครียดไปด้วย คิดเยอะไปด้วยนะคะ ฉะนั้นแล้วเราควรที่จะปล่อยวางที่จะไปเปลี่ยนคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติเรานะคะ แฟนเราลูกเรานะคะ เพราะว่ายิ่งเราจะไปเปลี่ยนแปลงใครแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณนุ้ยรับพลังงานไปเลยนะคะ เราจะมีความรู้สึกว่ายิ่งเราจะเปลี่ยนแปลงใครหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรนั้นนะคะ มันยิ่งจะทำให้ เป้าหมายของเราหรือว่าความรู้สึกของเราเนี่ย มันจะแบบไม่ดีขึ้นมาเลยนะคะ เพราะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจเลยทำไมเธอไม่เป็นเหมือนที่ฉันคิดทำไมเธอไม่ยอมที่จะมาสนับสนุนฉันอะไรแบบนี้นะคะ เพราะใครหลายๆคนคิดแบบนี้ เวลาที่เราอยู่กับคนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ตัวเราไม่เห็นด้วย บางครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าอยากจะหนีไปให้ไกลๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นอย่าหนีไปไหนเลยค่ะ เราอยู่กับตัวของเรานี่แหละ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรามาเปลี่ยนแปลงโลกภายในของเรากันดีกว่า ดีกว่า <laughs> ดีกว่าค่ะ การเปลี่ยนแปลงโลกภายในของเรานั้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ เราเปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนอารมณ์ของเราก่อน มันจะสามารถทำให้เราเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกได้ด้วยค่ะ พอเราเปลี่ยนโลกภายในของเรา เราจะไม่มีการไปอยากจะเปลี่ยนแปลงใครให้มาคิดเหมือนเรา เพราะวันนี้ถ้าพลังงานในตัวของเรานั้น ยังไม่สามารถที่จะไปดึงเขาให้มันมาคิดถึงเหมือนคิดเป็นเหมือนเราอ่ะ มันเป็นการยากมากๆ วันนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนโลกภายในของเราได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว แล้วคนข้างๆของเรานั้น เขาก็จะเปลี่ยนตามเราเองค่ะ อย่าคิดที่จะไปเปลี่ยนใคร อย่าคิดจะไปเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่างเช่นครูนูเองมีความรู้สึกว่า ตอนที่ครูนูเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ใหม่ๆครูนูเริ่มไลฟ์สดใช่ไหมคะ แล้วคนในบ้านน่ะ ขอบคุณมากค่ะ รักคุณนุ้ยเช่นกันค่ะ คนในครอบครัวของครูนูนะคะ คุณนุ้ยบอกว่าครูนูทำอะไรบ้าหรือเปล่าพูดหน้ากล้องอยู่คนเดียวแบบนี้นะคะ แต่เขาไม่รู้หรอกว่า ความสุขของเราเวลาที่เราได้ออกกล้องนั้นน่ะ มันดีขนาดไหนนะคะครูนูแรกๆครูนูมีความรู้สึกว่า สวัสดีค่ะครูฝน มารับพลังธรรมชาตินะคะ ขอบคุณพลังจากครูฝนนะคะ กูนูมีความรู้สึกว่า เขาว่าเราบ้ามานั่งพูดหน้ากล้องแบบนี้นะคะครูนูเคยมีความรู้สึกว่าหรือว่าถ้าฉันอยากจะสำเร็จฉันหนีไปอยู่กรุงเทพไปใกล้ คนมีพลังสูงดีไหมนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะโค้ชฝนไปอยู่ใกล้อาจารย์บัณฑิตไปใกล้โค้ชใหม่ดีกว่าไหมแบบนี้นะคะแต่พอคิดไปถ้าเราเปลี่ยน ตัวเองโดยการหนีไปอยู่ที่ไกลๆไปอยู่ใกล้คนสำเร็จแล้วมาคิดถึงว่าถ้าวันนี้เราหนีไปแล้วพ่อแม่เราจะอยู่ยังไงครอบครัวเราจะอยู่ยังไงงั้นเรากลับมาเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองดีที่สุดนะคะ อย่างเช่นคนสำเร็จเคยบอกว่าเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่า ขอบคุณมากนะคะโค้ชตาวิวสวยคนก็สวยเนาะ <laughs> เราเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมไม่ใช่ให้เราหนีออกจากบ้านไปเลยนะคะเพราะบางคนอาจจะไม่สามารถทิ้งครอบครัวไปได้เพราะถ้าเราทิ้งครอบครัวไป เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมใหม่ๆแต่ใจเรายังอยู่ที่ครอบครัวเรามันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราสำเร็จได้ใช่ไหมคะฉะนั้นสิ่งสำคัญวันนี้หลายคนมีความเข้าใจผิดว่าวันนี้ฉันออกมาไลฟ์หน้ากล้องฉันมาทำอะไร สวัสดีค่ะโค้ชที่ผม ฉันมาทำอะไรที่มันไม่เหมือนใครฉันไม่มีใครเห็นด้วยกับฉันฉันหนีไปอยู่ไกลๆอย่างคุณนูอยู่พะเยาคุณนูเคยมีความคิดว่าฉันหนีไปอยู่กรุงเทพดีกว่าแบบนี้นะคะ <laughs> ใช่ค่ะแม่คุณนูบอกว่าคุณนูน่ะบ้านะคะเมื่อก่อน แต่ตอนนี้เขาก็ไม่ได้สนใจเราแล้วล่ะเขาคงรู้ว่าเวลาที่เราออกกล้องเราก็มีความสุขเนาะอยู่ตามทุ่งนาเราก็ยังมีความสุขเพราะว่าเราเปลี่ยนที่ใจเราใจเรามีสุขมากขึ้นใช่ไหมคะ ฉะนั้นแล้วเราอย่าคิดว่า ถ้าไม่มีใครเห็นด้วยคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งสามีบางคนสามีบางคนนี่สุดยอดเลยค่ะตัวแบบตัวตัวกวนหรือว่าตัวที่แบบว่าดับฝันน่ะ <laughs> พอเราเจอคนดับฝันเราอยากจะหนีห่างจากเขาแต่พอเรามาคิดคิดว่าถ้าฉันหนีไปแล้วจริงๆแล้วฉันก็ต้องมาทุกข์ใจอีกว่าฉันหนีมาเพื่ออะไรเหมือนกับฉันเห็นแก่ตัวนะคะฉะนั้นคุณหนูก็เลยตัดความคิดนี้ทิ้งไปแล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเองแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงโลกภายในของตัวเองดีกว่านะคะมันเลยทำให้เรามีความสุขไม่ว่าเราจะอยู่กลางทุ่งนาเราจะ อยู่กับครอบครัวบางครั้งเขาพูดเรื่องการเมืองแต่เราก็ไม่ต้องไปสนใจใช่ไหมคะเราก็ ฟังหูฟังเกี่ยวกับคนสำเร็จไปนะคะเพราะว่าเรามาเปลี่ยนที่ตัวของเรามันจะดีกว่ามันจะทำให้เรานั้นอยู่ได้กับครอบครัวแล้วก็ ยิ่งถ้าวันนี้นะคะใครที่คนใกล้ตัวคุณน่ะไม่เห็นด้วยเนาะแล้วมันเหมือนกับว่าถ้าคุณผ่านคนในครอบครัวของคุณได้นั่นแหละคุณจะสามารถสำเร็จยิ่งใหญ่เพราะมันเหมือนกับว่าเราชนะใจตัวเองใช่ไหมคะแต่วันนี้ถ้าเรามีความรู้สึกว่า เธอไม่เห็นด้วยกับฉันหรือคนในครอบครัวไม่เห็นด้วยกับฉันฉันหนีไปอยู่ไกลๆไปอยู่ใกล้คนสำเร็จดีกว่าไปอยู่กรุงเทพเวลามีสัมมนามีเรียนจะได้ไปเรียนเจอตัวจะได้ไปอยู่สัมมนาเจอคนสำเร็จเยอะแยะ แล้วเราไม่สามารถเอาชนะใจตัวของเราเองได้เราจะอยู่ที่ไหนเราก็ไม่มีทางสำเร็จใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วเราจะต้องรู้ว่าเราควรที่จะมาเปลี่ยนแปลงตัวของเราก่อนที่จะไปเปลี่ยนแปลงใครเพราะถ้าเราเอาชนะใจตัวเองได้แล้วนะคะ เราก็จะอยู่ที่ไหนมุมไหนของโลกใบนี้เราก็สามารถที่จะสำเร็จได้เช่นกันค่ะ ทุกคนในวันนี้ถ้าคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีใครเห็นด้วยกับคุณเลยนะคะคุณจงทำต่อไปทำตามใจคุณปรารถนาทำด้วยความสุขและคนข้างๆของคุณเขาก็จะเริ่มเห็นด้วยกับคุณและคุณจะรู้สึกว่าการที่คุณเริ่มชนะใจตัวเองนั้นมันเป็นสิ่งที่โคตรยอดเยี่ยมเลยนะคะอย่าได้คิดผิดว่าฉันจะย้ายหนีออกจากครอบครัวฉันไปอยู่คนเดียวพอฉันสำเร็จค่อยกลับมานะคะนั่นยิ่งจะทำให้เราสำเร็จช้า <laughs> เนาะฉะนั้นแล้วการที่หลายๆคนอยากจะเปลี่ยนแปลงคนรอบด้านก่อนนั้นไม่ใช่สิ่ง ที่ถูกต้องนะคะสวัสดีค่ะโค้ชยุ้ยขอบคุณมากนะคะ คุณนูจะจบแล้วเปลี่ยนแปลงที่ตัวของเราเองก่อนค่ะอย่างคุณนูนะคะ ทุกวันนี้อยู่ทุ่งนาอยู่ บ้านแถวนี้ไม่มีใครเห็นด้วยแต่เรารู้ว่าอีกวันข้างหน้าถ้าเราสำเร็จอะ เราจะสามารถช่วยพวกเขาได้นะคะคุณนูเลยคิดถึง ฝันที่ใหญ่มากกว่าของตัวเองนะคะใช่แล้วก็ยอมอยู่ในครอบครัวที่เขาไม่เห็นด้วยกับเราค่ะ แม้จะพูดกันไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่เราก็ไม่ฟังเนาะเราก็ฟังแต่เรื่องความสำเร็จของเรานะคะฉะนั้นแล้วขอบคุณทุกคนในวันนี้นะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูทุกคนกลับไปเปลี่ยนแปลงตัวเราเองมันจะทำให้เรามีความสุขตลอดระยะเวลาการเดินทางค่ะเพราะว่าการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเราจะสามารถอยู่ร่วมกับครอบครัวเราได้อย่างมีความสุขนะคะ อ่าขอบคุณมากค่ะอ่าคุณนูจะจบแล้วขอบคุณโค้ชฝนเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะครูเปิ้ล คุณนูเหนื่อยแล้วเดินเดินไกลเหมือนกัน <laughs> ใกล้จะถึงบ้านแล้วขอบคุณทุกคนมากนะคะยังไงนะคะเราต้องเปลี่ยนแปลงโลกภายในของเราก่อนเพราะพอโลกภายในของเราเริ่มเปลี่ยนโลกภายนอกของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีสวยขึ้นดีขึ้นเก่งขึ้นและคนรอบข้างก็เริ่มที่จะมาเอาใจใส่มาสนใจในสิ่งที่เราทำและมาเป็นพลังใจให้เราเช่นกันค่ะขอบคุณมากนะคะโค้ชยุ้ยขอบคุณทุกคนนะคะ วันนี้คุณนูก็อ่าแต่ด้านหลังมันมืดแล้วเดี๋ยวคุณนูให้ชมแป๊บนึง มืดแล้วนะคะ <laughs> อ่าฉะนั้นแล้ววันนี้คุณนูก็จบแล้วนะคะทุกคนวันนี้คุณนูเชื่อว่าอาจจะมีใครที่เป็นเหมือนคุณนูที่ เจอคนไม่เห็นด้วยนะคะคนในครอบครัวแหละตัวดีตัวดับฝันนะคะแต่เรา ยิ่งเราผ่านในคนในครอบครัวได้เราจะยิ่งรู้สึกว่าเราชนะใจตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมและก็ทำให้เราภาคภูมิใจเหลือเกินนะคะขอบคุณค่ะ แล้วมาเจอกับครูนูใหม่พรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณทุกพลังใจ ขอบคุณ mastermind ทุกๆคนนะคะ เป็นลมใต้ปีกซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นแสงสว่างไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ รักและขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ฝนจะตกแล้ว บ๊ายบาย